ออกคนละเซต
โอ้เสียสองนี่น่าชนะแล้วนำไปได้สิบกว่าสิบต่อสี่สิบต่อสาม
แมน
แก้แพ้ยัง จะหมดแล้ว แต่ถ้าเตะเซตเดียวจบนี่ไม่แน่หรอก วันเตะสองสาม
เสิร์ฟ เสิร์ฟยาฝ่าวแท่งเสิร์ฟตัดหยอดกัน
แสดงว่าเรียนฟังนี่ด้วยเออ
ฟัง มันขั้นคนแห่มันลงเงินมันใจบดีแต่ว่าทีมงานมันลงหาหาพันเก้าพันมันมันมันเตะครับ อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เราอยู่ที่พุทธบูชานะครับ มาดูคู่นี้นะครับเป็นคู่แรกวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมนะฮะ เสี่ยทุยปากน้ำปะทะกับหน่องบางโฉลงนะครับคู่นี้ชิง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ นะครับเป็นคู่แรกนะครับกำลังเริ่มใครชิงเหรียญนะครับสามารถเลือกฝั่งได้นะครับนะครับ ชิงเหรียญและเลือกฝั่งได้เลยนะครับ มันต้องลากนี่มามากึ่งกึ่งกลาง
รีบเตะแล้ววะ
นะครับ
ต้องมาแพ้เกมเขาน่ะ
นะครับเกมสิบสามไม่มีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ที่ชอบฝั่งไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ นะครับชิงเหรียญนะครับฝั่งหนองบางโฉลงได้เสิร์ฟนะครับ นะครับ
เทียบเทียบ เดี๋ยวหาเดียวใส่หาเมียเนี่ยนี่น่ะตั้งเก่าเลย นี่ก็บอกเก่าตามไข่เลยมาสู้เกม
แมนแมน
แต่พ่อสู้กันได้
จีบักก้าวไหเดียวกับบักจอยอยู่นะเห็นไหมจอยจอยกีบกีบหมูนะ
ก็ไผ่
ลูกแรกนะครับปาลบลบลบนะครับลบลบลบ
โอ้ยมันดี
นะครับโดนแล้วนะครับ ยกขึ้นมา โอ้ไปหลังครับ ทุยปากน้ำลากเข้ามาจังหวะตีหัวโดนเกี่ยวแล้วครับเป็นแต้มหรือเปล่าครับนี่ครับมานะครับแต้มแรกครับ
ใจจีบหมูไม่ได้ใจใจใจ โอ้ยทางเดียว ว่านเราไปเที่ยว นี่ ก็เราไปบ้านเราเราไปเนี่ยเราไปเราให้เขาตรวจให้น่ะ
นะครับนักกีฬาพร้อมนะครับแต้มแรกนะครับ เป็นของเจ้าหน่องนะครับจากบางโฉลงนะครับ ขานอกนี้เสี่ยทุยต้องเบรกนะครับเพราะว่าจับมาเยอะนะครับ คนนี้นอกประมาณหมื่นแล้วนะครับ นะครับ ตอนไหนที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับเรา จะอยู่กันที่ฝั่งธนนะครับ มาวัดใจนะครับเป็นแมตช์ตัดสินเมื่อวานนี้ออกคนละเซตนะฮะ หนึ่งต่อศูนย์นะครับเกมสิบสาม ตัดหน้าขวานะครับไปแล้วครับเสี่ยทุยครับนี่ครับ ไปแล้วครับเสี่ยทุย ต้องล็อกให้อยู่นะครับถ้าแต้มตามนี่จะลำบากนะครับ ชาไต้หวันก็มานะครับ สองต่อศูนย์ครับหน้าสายไปอีกแล้วครับเจ้าทุยครับนี่ครับ โอ้โห มักเสี่ยทุยครับเทียบนะครับก็ไม่รู้นะครับ วัดกันที่เซตเดียวไปเลยครับ ขึ้นนำแล้วครับสามต่อศูนย์ นะครับ เสี่ยทุยช่วงนี้ก็นอนดึกทุกวันแหละครับ <laughs> ตีสาม นะ นะครับ นะครับมา ตอนนี้เสี่ยทุยจดอยู่นะครับ ให้ดูดูบรรยากาศก่อนนะครับ ที่สนามนะครับ รอสักครู่นะครับเช็ดหน้ากล้องก่อน นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าทีมงาน บางโฉลงนะครับจะคว้าเงินรางวัล สองหมื่น บาทได้หรือไม่นะครับ วันนี้มาแบบมั่นใจนะครับชุดสีแดงนะครับ นะครับ เสี่ยทุยเปลี่ยนกางเกงแล้วนะครับ นะครับ มาชมกันต่อนะครับ ครับตอนนี้สกอร์ครับสาม ต่อศูนย์ สามต่อศูนย์ครับ ตัดหน้าขวานะครับทุยปากน้ำเปิดหัว ยกขึ้นมา ต้นเกี่ยวครับเจ้าหน่องนะครับ นี่ครับ สี่ต่อศูนย์นะครับ โอ้มามั่นใจมากครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวล่ามซีล่ามซี
สกอร์ตัวนี้ครับสี่ต่อศูนย์ครับ มาดูลูกเสิร์ฟเจ้าหน่องครับหน้าซ้ายครับ ยกขึ้นมาทุยปากน้ำนี่ครับหัวเบี้ยวครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าหน่องจะ แมตช์นี้จะคว้าเงินรางวัลหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ออกคนละเซตนะครับ แล้วเซตที่แพ้ทุยนี้แมตช์ที่เตะฝั่งละ เก้าพัน นะครับ ชนะไปแพ้ละ สามพัน เท่านั้นเองนะฮะ ไม่ข้ามนะครับนี่ครับ หนึ่งต่อสี่ครับ เสียงชัดเจนนะครับขอบคุณมากนะครับ หนึ่งต่อสี่ครับ ลูกนี้ออกนะครับ ลูกเสิร์ฟเสี่ยทุยนะครับ วันนี้ไม่ทำงานนะครับ สี่ต่อหนึ่งครับ โอ้ลูกเสิร์ฟนะครับไม่ให้ได้รับเลยครับ ห้าต่อหนึ่งครับ ห้าต่อหนึ่ง ปาดจังหวะนี้ครับเสี่ยทุย นี่ครับลูกปาดครับ คู่นี้นะครับบอกพี่ทุยนอนบ้างนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ หนึ่งต่อห้าครับ หน้าขวา ลากยังไงครับ นี่ครับ สลับขาเหยียบนะฮะ นะครับ ห้าต่อหนึ่งครับ โอ้หลงลูกเสิร์ฟนะครับ ไม่ได้รับเลยนะครับลูกนี้ครับ โอ้โหหกต่อหนึ่งครับ นำห่างแล้วครับตอนนี้ หกต่อหนึ่งครับ โอ้ลูกนี้ออกครับ สกอร์ตัวนี้นะครับหนึ่งต่อหกครับ เซตนี้ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับเสี่ยทุยนะครับ เมื่อวานนี้เตะกันสามไฟนะครับ ไฟแรกทุย ชนะไฟสองทุยแพ้ไฟสามทุยชนะอันนี้ไฟที่สี่นะโอ้หลงลูกเสิร์ฟนะครับลูกนี้ ข้ามมานี่ก็ไม่ต้องรับกันทีเดียวแล้วครับ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะไปเอาเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
นะครับ หกต่อหนึ่งครับ
ผมเดี๋ยวผมไม่เอา
โอ้ลูกนี้ออกครับเจ้าหน่องครับ เกมสิบสามไม่มีเดียวนะครับหนึ่งต่อหกครับ
ได้เท่าไหร่วะห้ารองเนี่ย
หนึ่งต่อหก
สี่ป่ะพี่
จังหวะนี้ครับลากขึ้นมา โอ้จะเกี่ยวนะครับ ไม่ได้แต้มนะครับ มานะครับ หกต่อหนึ่งนะครับเกมสิบสามนะครับคู่นี้ข้างนอกนี่ประมาณหมื่นหนึ่งครับ ข้างในนี่ฝั่งละห้าพันนะครับส่วนตัว ทุยจับมาพิเศษนะครับ ตัดหน้าหยอดลูกนี้ครับ โอ้ลูกนี้ข้ามไปครับ วันนี้ที่ทุยชนะได้นะครับช่วงท้ายเกมนะครับเนื่องจากว่าทุยแทงขวานี่แหละครับนะครับจังหวะเบียดนะครับ หนึ่งต่อหกครับ หลงอีกแล้วครับลูกนี้ครับนี่ครับ โดนเกี่ยวขึ้นมา ได้แต้มนะครับนี่ครับสองต่อหกครับ ที่หน้าขวานี่มีอาการตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับเจ้าหน่องครับ ที่ เข้ามาอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ สองต่อหก หน้าขวาอีกแล้วครับ ยกขึ้นมา โอ้โหง่ายๆนะครับ เราจะไลฟ์คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับเนื่องจากว่าคนเริ่มมาเยอะขึ้นนะครับ
สามต่อสาม
นะครับ
สามมาดิ
หกต่อสองครับ ง่ายไปนะครับลูกนี้ครับยกขึ้นมาหน้าซ้ายครับ โอ้โหหลอกหัวครับ ลูกเสิร์ฟเดินทางช้านะครับยืนมุมกลางไม่ได้นะครับเจ้าหน่องครับต้องยืนมุมนะฮะ หน้าขวาอีกแล้วครับนี่ครับหลุดอีกแล้วนะครับนี่ครับ สามต่อหกนะครับนะครับ ทีมงานบางโฉลงนะครับวันนี้ก็เดินสายมาเยอะนะครับ ร่มเกล้าแล้วก็ราชกระบังนะครับ รามซอยสี่นะครับ อ่ะชมกันต่อนะครับ สามต่อหก หน้าขวานะครับลากขึ้นมา โอ้โหยังอยู่ครับ โอ้โหเสียดายครับลูกนี้ฮะ
สองหนึ่งสองหนึ่งสอง สองสามร้อยนะเมื่อกี้นะ
นะครับ
สองหนึ่ง
หน่องนี้ใจไม่ดีนะครับตัวหน่องครับ ต้องแต้มนำอย่างเดียวครับ ว่าอย่างนั้นนะครับฉายาเขา จังหวะนี้ครับโอ้ลูกเสิร์ฟครับ โอ้โหวิ่งไปแล้วไม่รับนะครับ ตัวเล็กๆนะครับอายุสามสิบอัพนะครับ สามต่อหกครับ นะครับ ยกขึ้นมา เอา สี่ต่อหกครับ เริ่มมีอาการแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเริ่มมีอาการอีกแล้วนะครับ โอ้โห ทำไม่ชัดเจนนะครับ เสียเปลี่ยนแดนไปอยู่ฝั่งนู้นนี่ครับก็จะมีผลนะครับ นะครับสกอร์ตัวนี้ขึ้นมาเป็นสี่ต่อหกแล้วนะครับนี่ครับฝั่งละ ห้าพัน นะครับขานอกฝั่งละหมื่นอีกนะครับ บางโฉลง ทีมงานชลบุรีก็มานะครับวันนี้ครับโกฟูมาถึงแล้วครับสี่ต่อหก มีอาการครับยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้เห็นเห็นนะครับเจ้าทุยครับ นะครับ ลูกเสิร์ฟ ต้องยืนมุมนะครับ ยืนช่องกลางนี่ครับเดินทางช้าแล้วมุมจะแคบลงนะฮะ ส่วนมากแต่ก็เดี๋ยวก็จะประมาณนั้นนะครับ มาดูยืนมุมแล้วนะครับตอนนี้ จังหวะเสิร์ฟหน้าซ้ายครับนี่ครับทุยปากน้ำไปแล้วครับ ห่างเน็ตครับ นาโดนเกี่ยวครับยกขึ้นมา โอ้ยังหวะนี้ครับไม่ตายครับ โอ้โหยังอยู่ครับ ยกขึ้นมา โอ้ทำเสียเองครับนี่ครับ ทำเสียเองหมดนะครับนี่โอกาสที่ทุยจะไปอยู่แล้วนะครับ นะครับ เอาง่ายใครจะนะคว้าสามหมื่นนะครับเพราะว่าทุยโยนออกไปข้างนอกอีกหมื่นหนึ่งครับ เอาไว้ห้าพัน โยนไปหนึ่งหมื่นเนี่ยคือรับกินนะครับ สี่ต่อหกครับ นะครับยกขึ้นมา ไม่ข้ามนะครับ ทำเสียอีกแล้วครับ เจ้าหน่องนะครับ จิตใจไม่ดีนะครับเจ้าหน่องนะครับ ขอบคุณนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง user นะครับทักทายกันเข้ามาแล้วก็ทักทายสีติดตามทางช่อง YouTube กับบิตคอย Channel ด้วยนะครับ งานล่มกาวก็มาครับ บางฉลงต้องนิ่งนะครับ เพราะถ้าแต้มตีเสมอขึ้นมานี่ครับเสียทุยขู่แล้วเปลี่ยนแดนไปอยู่ฝั่งโน้นอีกนะครับ ห้าต่อหกครับ นะครับ ยกขึ้นมา โดนแล้วนะครับยกขึ้นมา ครึ่งรอบคืนมานี่ครับ โอ้โห มาแล้วครับหกเท่านะครับจากหกต่อหนึ่งครับ ไม่ชัดเจนนะครับลูกทำนะฮะ ถือว่าเริ่มนะมีอาการชัดเจนนะครับเจ้าหน่องครับ เอาไหมครับ นะครับมาชมกันต่อครับ หกต่อหกครับ ต้องละเอียดลูกทำนะลากเข้าหน้าเน็ตตลอดนะครับแต่ทำไม่ขาดนะครับนี่ครับ คิดเยอะไปหน่อยนะครับเจ้าหน่องครับนี่ บางฉลง บางฉลงนี่ต้องนิ่งแล้วนะครับนะครับ นะครับมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ลูกเสิร์ฟไม่มีนะครับเจ้าหน่องนะครับแต่ว่าพื้นนี่ดีนะครับ นะ มามาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้หกต่อหกนะครับ มาลุ้นที่ลูกเสิร์ฟนะครับเจ้าหน่องครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี เสียเขียวนะครับ หกต่อหกนะครับเจ็ดแต้มต้องเปลี่ยนแดนครับ หน้าขวานะครับทุยโอ้ห่างเน็ตแล้วครับ โอ้โห ช้าๆครับ เอา แตกนะครับเจ้าทุยครับนี่ครับเปลี่ยนแดนครับ เจ็ดต่อหกครับ ทุยทุยทุยถ้าเปลี่ยนแดนเนี่ยก็เสิร์ฟแทงขวาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวก็หลุดหลุดสองสามเมตรน่ะ อ่ะนะครับมาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้สกอร์ เจ็ดต่อหกนะครับฝั่งเจ้าเขียวขึ้นนำแล้วนะครับไอ้เจ้าหน่องนะครับขึ้นนำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนแดนมาดูนะครับว่าการเปลี่ยนแดนนี้จะมีผลต่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรือไม่นะครับ นะครับ ผม ต้องมาลุ้นนะฮะว่าเปลี่ยนแดนนี้ใครจะออกไก่เอ้าว่าแล้วครับพูดยังไม่จบนะครับมีเสียงเลยครับ เปลี่ยนแดนนี้ต้องมาลุ้นนะครับว่าฝั่งไหนจะไปก่อนกันนะครับ ก็ขยับก่อนไปดูขาเขาเนาะ ไปเบิงขาเขายังก็ <laughs> เดินทางตาซาเนี่ย นะครับ แปดต่อหกครับ ง่ายๆครับ ยกขึ้นมา โอ้ไม่ได้รับครับลูกนี้ครับ นี่ทุย อ่า นะครับตอนนี้สกอร์นะครับ หากาฬสินธุ์ก็อยู่นี่ครับหน้าซ้ายครับโอ้ลูกดีครับ เจ็ดต่อหกนะครับ ได้แต้มนะครับ เสมอเสี่ยทุยนะครับก็มาที่สนามเลยครับผู้กอง นะครับ
ครับครับเดี๋ยวให้น้องหาให้นี่
ครับผมนะครับ เจ็ด เจ็ดต่อแปดครับ ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับเจ้าหน่องครับ ลากขึ้นมาจังหวะตีหัวโอ้โหโดนเกี่ยวแล้วครับ โยกขึ้นเอาหล่นอีก เฮ้อ เข้าทุยนะครับเร่งไปหน่อยครับ จะกระชากเตะแล้วนะครับเมื่อกี้ฮะ
ใจเย็นใจเย็นทุยใจเย็น ใจเย็น
นะครับ นะครับ แปดต่อเจ็ดครับ ตัดหน้าขวานะครับ โอ้โหเมื่อกี้ว่าจะปาดหรือหรือเตะที่หลุดไปล้นไป
ว่ายีลากตีนะ
อาจจะลากเตะขู่ไปเลยครับ นะครับขอบคุณทุก user นะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะฮะ แล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่อง YouTube คัมภีร์ตะกร้อ Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ เจ็ดต่อแปดครับตอนนี้เราก็มีเพจนะครับ ตะกร้อไทยสายเดิมพันนะฮะเอาล้นนี่ครับ เอา ยังไงครับเจ้าทุยครับ ให้ละเอียดนะครับ สวัสดีน้องออสมวยน้อยนะครับคิดถึงน้องออสมาที่สนามหน่อยมาเล่นด้วยดิ นะครับ
เจ้าเศร้าสเปมเจ้าหรอบ่ เศร้าสเปมหรอบ่
คนละคนละเฟส คนละเฟส เฟสนั้นเดี๋ยวอีกยี่สิบวันตั้งแต่พี่ว่าเตียแหละ นะครับขอบคุณพี่เป็ดนะครับจาก ลาวนะครับ อ่ากาฬสินธุ์นะครับ อามีเหลี่ยมไหมเนี่ยเดียวเดียว เดียวอาอานี่เดียวเดียวกับตาดังรองก็ได้ไหมอ่ะ
เออวะ
แข็ง
เดี๋ยวเขาคนชื่อเก่าใช่ไหม
อ่ากาวได้อยู่กาวชนะทุยวันนี้สูสี เก้าต่อเจ็ด เก้าต่อเจ็ดแปดต่อเจ็ดนะครับหน้าสายอีกแล้วหลงลูกเสิร์ฟนะฮะทุยพยายามที่จะโยกคิดว่าตัดขวานะครับ
เบิ่งทางเขา
ไม่ได้ไปดูขาขาขาเขา ลูกเสิร์ฟเนี่ยเดินทางช้ามากเลยนะ เอาบอกตรงนะ
ไม่พี่ไหม
กูไปยังเนาะแพ้แพ้ไป
แอดแอดมินหมู ผ่านครับผ่านนะครับ โควิดไม่ได้ไปครับอ้ายนะครับอยู่ที่อุบลนั่นแหละครับน้อง นะครับหลายคนที่คู่สุดท้ายนะครับคนมาเยอะขึ้นนะครับไม่ไม่ได้ไลฟ์แล้วนะครับ เปิดหัวโอ้ ยกขึ้นไปเจ้าหน่องครับยกขึ้นมาจังหวะตีหัวนี่ครับ วันนี้มาเต็มนะครับ ชนะนี่ขวาสามหมื่นนะครับ
สามสามสามไปสามมาดิ
นี่ครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ มานะครับ สิบต่อเจ็ดครับ หน้าขวาเปิดหัวครับ ยกขึ้นมาจังหวะนี้ห่างเน็ตไปหน่อยครับเจ้าทุยโอ้เจ้าหน่องครับ สวัสดีครับ สิบเจ็ดต่อสิบนะครับ ออกใช่ไหมช้าช้า ช้าช้า เห็นช้าเห็นป่ะล่ะ เซตแรกกูกูบอกว่า
เชียงเดียว
สิบต่อเจ็ดนะครับ หน้าซ้ายเปิดหัวครับทุยปากน้ำ ต้องเกี่ยวเอาเกี่ยวจริงๆด้วยนะครับ ยกขึ้นมาตีหัวมาหน้าขวาไปอีกแล้วครับนี่ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับทำให้ทุยนี่ต้องเดือดอีกแล้วนะครับ
ปาดก็กินเลย
ปาดเบาๆเนาะจะไม่ได้ ฮะ
อันนี้ไปกินเนี่ยปาดไปขาบัวเขา
ปาดปาดเบาๆไม่ได้ปาดแห้งมันเนาะ
แหมปาดขาบัวเขาก็
ปัญหาว่าเขาเขาเสิร์ฟขึ้นลงไง ไม่ได้ว่าเสิร์ฟดีเลย
เขาก็เสียดีก็เบียดนี่เนาะเทียบก็บอกไปเนาะนี่ไง
โดดได้แล้วครับ โอ้โหขาสั่นๆเนี่ยแล่นไว้แต่ว่า ใช่ จัดบอม
ทำไม
ไอ้ยะ
หาสิบหาสิบใช่ละจะพันลอยไปเตะเลย
โอเค โอ้โหลูกนี้ออกนะครับ
แต่เขาเสียบดี
นะครับ วันนี้เหลี่ยมที่สูสีก็จะมีใครบ้างจอยกีบหมูนะครับ ชาไต้หวันนะครับขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นอาขนมปังนะครับ ขึ้นมาอีกก็เป็นแพนลำสองนะครับมีเวทใกล้เคียงกันหมดเลยครับ นะโอ้หลงลูกเสิร์ฟนะครับนี่ครับ เสิร์ฟดีจริงครับต้องให้ชาไต้หวันลงไปปราบแล้วครับ จัดมาชาขอราคานะครับเป้อุบลอย่าดูอย่างเดียวมาที่สนามเป้อุบล
โอ้มันนี่เล่นฟังนี่ได้อกูเนี่ยสวัสดีละ
นะครับ
โอ้มันนี่แม่นงานเลยวะ
มาชมกันต่อนะครับเหลือแต้มเดียวนะครับ สู้ไม่ได้ครับ
ไปผมไม่ได้ว่าไปเลยผม
สิบสองต่อเจ็ด แต้มเดียวเกมครับ
รับบ่ได้สู้เขาบ่ได้
อ่าสายนะครับ ยกขึ้นมาถีบลูกนี้โอ้โหไม่ได้รับเหมือนกันนะครับ ฮะ
เทียบที่คู่ต่อไป
ก็มี
มัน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 มีพี่คู่ต่อไปไหม บ่มีหรอก
มี
เรารู้แล้วว่าคันบ่มีพี่แหลมสิลง
อะไรสรุปว่า สสรุปว่าเอ็ดบักแท็กซี่ยกเลิกบ่เนี่ยบักสมุยสมุยอ่ะ
งานแท็กซี่ยกเลิก
โอเคถ้างั้นก็เป็นเจ้าเลยก็ได้ ได้แต้มนะครับนี่ครับแปดต่อสิบสอง
เตะพันหลอกคือเก่าแหละ
ครับผมนะครับบัดดีมีขาวรัสเซียรีบมาสนามนะครับ เซตนี้ถ้าฝั่งนู้นชนะก็นะครับอย่างที่บอกนะครับรางวัลสูงทีเดียวครับ สามหมื่นนะครับ เล่นนอกมาหมื่นหนึ่งข้างในฝั่งละห้าพันนะครับ แปดต่อสิบสองครับ หน้าขวาไม่กล้าไล่เส้นนะครับเจ้าทุยตอนนี้ฮะ ขาดความมั่นใจไปเลยครับ ต้องยืนจังหวะนุ่น นะครับ
เขาแทงมาแม่นขาตาย
เอาไหม
สู้ก็ได้ครับย่อมเขาตัว
เฮ้ยเขาย่อม
คู่เมื่อกี้น่ะเป็นสี่ห้าอัพน่ะเขาบอกว่าพี่นงกับป๋าวาดเขาจะรับให้อยู่ฟรีเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีก็ได้
ป๋าว่าเตะอะไรกับนี่กับนี่เหรอ
ก็นี่ไงป๋าวาดกับพี่นง พี่เขาสองคนไง
ค่ายเดียวกัน
อ๋อรู้จักกันเหรอ
รามซอยสี่เหมือนเหมือนกันป๋าว่าก็รามรามซอยสี่
อ๋อไม่ได้ก็คือ
ครับ เกมนะครับสู้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ดีแล้วครับน้องเขาดี อ่ะนะครับจบเกมนะครับน้องชนะไปนะครับ สุดยอด สุดยอดครับ